สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรามา แนะนำ วิธีที่ทำให้พริกติดดอกออกผลขั้วเหนียวไม่ร่วงใช้วิธีเดียวกันกับอะไรวะกับมะนาวเลย มะนาวบ้านใครที่ปลูกมานานแล้วไม่ติดดอกออกผลทำแบบนี้ได้ นี่ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้กับทุกพืชด้วย นมจืด1กล่องน้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะไข่ไก่1ฟองตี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 แล้วก็ผสมกันรดราด น้ำประมาณ10ลิตร10ลิตรพอแล้ว นะแค่นี้เองไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก่อนตีก่อนตีไข่ก่อน ใส่มันทั้งนี้เลย ตีไปได้แคลเซียมโปรตีนน้ำตาลทรายแดงใส่เข้าไป1ช้อนโต๊ะ นี่น้ำจืดยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่1กล่อง แบบนี้นะจ๊ะนี่มันเป็นสูตรที่ เคล็ดไม่ลับ เพราะคนรักการปลูกรู้ดี แต่มันเปลืองค่ะเขาถึงได้ทำฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่กันนะจ๊ะ นะ เนี่ยมันเป็นสูตรที่ เนี่ยทำแบบนี้ทุก7วัน ทุก7วันนะ แต่พืชจะต้องได้ เวลา ที่เขาจะสะสมอาหาร ประมาณเดือน15วันนี้ก็เริ่มบำรุงได้แล้ว โอ้โห เคล็ดไม่ลับ นี่ เสร็จแล้วทำไงต่อจ๊ะก็เทเลย เทมันนะ ก็ทำแบบนี้ รดราด อย่างนี้นะทุก7วัน อยากให้มันติดดอกออกผลเปลืองหน่อยเปลืองหน่อยไข่ไก่ก็แพง ซื้อนมจืดไปไว้สัก1ลัง เอามาบำรุงต้นไม้บำรุงคนก็ได้ไข่ไก่ก็แผงหนึ่ง น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวได้หมด รดเลย นี่ ยิ่งถ้าปลูกในกระถางยิ่งดีนะ ปลูกในกระถางนี่พริกเนี่ยมันดูแลง่ายด้วย ทำอย่างเงี้ยทุก7วัน ไม่มีอะไรยากเย็น ใช้ได้กับต้น พืชทุกชนิดที่ติดดอกออกผลมันจะทำให้ขั้วเหนียวไม่ร่วง นี่มะเขือยาวมันของน้องหนวด มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่บำรุงเขาได้เหมือนกัน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โรยๆนะเมล็ดพันธุ์หวานๆโรยๆไว้ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขางอกมาเอง ให้เข้าใจธรรมชาตินะจ๊ะ ธรรมชาติของพืชอ่ะเข้าใจไหม ถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงกิ่งไหนที่เขาสมบูรณ์ ตัดปักชำดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง เอาเมล็ดพันธุ์ อะไรโรยเดี๋ยวก็งอก กิ่งถ้าสมบูรณ์ตัด10กิ่งก็ติด10กิ่งถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างอันนี้คือธรรมชาติของเขา เพราะฉะนั้นพวกเราก็เรียนรู้กันไปเราเนี่ยได้ข้อมูลมาจากกลุ่มปลูกผักทั้งนั้นเลย กลุ่มน้องๆพี่ๆเพื่อนๆกลุ่มช่องเล็กช่องใหญ่นี่เขาให้มา ให้ความรู้เรามาแล้วเราก็เอามาทดลอง ปรับใช้ มันทำได้มันทำได้มันเห็นผลมันเห็นผลแต่ถ้าทำแบบนี้มันจะเปลืองเข้าใจป่ะเขาถึงได้นิยมทำฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่อะไรแบบนี้ แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนนมไข่มันข้นก็เติมน้ำลงไป ก็ต้องแล้วแต่ว่าใครจะใช้ขวดใช้ กระป๋อง เติมน้ำลงไป สักประมาณ1แก้วกาแฟ อยากให้เยอะๆก็1แก้วน้ำที่เรากิน200มิลลิลิตร แล้วก็เติมนมเปรี้ยว1ขวดเล็กลงไป เท่านั้นเอง นี่แหละจะทำให้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มันไม่ข้น แล้วเราก็ใช้ประมาณ สัก1แก้วกาแฟเอาฝาดีกว่าถ้าเกิดใครไม่มี คือใครที่ไม่ได้ทำเยอะๆเหมือนเราอ่ะ ก็1ฝาลิโพ ใส่ในน้ำ 1.5 ลิตรในขวดใหญ่ฮะขวดใหญ่น้ำขวดใหญ่เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็รดราดไปทุก7วันนะจ๊ะ แบบนี้แหละมันจะไม่เปลืองมันจะไม่เปลืองแบบนี้อันนี้ทำให้ดูเฉยๆมีคนเข้ามาถามบอกเปลืองแล้วจะทำคลิปเพื่ออะไรก็ทำให้ดูเฉยๆไงจ๊ะ หลายคนก็จะเข้ามาด่าโอ้โหบางทีนะไม่ได้เข้าไปอีกช่องนึงทำไว้หลายช่อง ทำโอ้โห มีคนเข้ามาด่าเต็มไปหมด <laughs> คนไม่มีหน้ามีตาด่าได้ไม่เป็นไร โอ้ย เราก็ทำได้แค่ แต่หลายคนก็ตอบกลับแบบแรงๆนะเพราะด่าแรงอ่ะ ใช้คำหยาบอ่ะเข้าใจไหมคือเขาใช้คำหยาบอ่ะ หยาบมาหลายคนก็หยาบกลับแต่หลายคนเขาก็บล็อกไปนะลบคอมเมนต์ไปแล้วก็บล็อกไป เนี่ยพวกเราที่ทำช่องเนี่ยอย่างที่บอกอะพวกเราที่ทำช่องเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งถ้าช่องมันโตเนี่ยคนเห็นเยอะ เราต้องรอรับแรงกระแทกให้ดีๆ เนื่องจากช่องมันโต แล้วเราเป็นคนสาธารณะ พอเราเป็นบุคคลสาธารณะ คนก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นี่นั่นได้เข้าใจใช่ไหม หลายคนถ้าช่องโตเนี่ยเขาจะได้รับ คอมเมนต์ที่แบบว่า ไม่ดี อย่าท้อทำไปเรื่อยๆเพราะเราทำช่อง เจาะกลุ่มปลูกผักอยู่แล้ว นะลงคลิปไปเรื่อยๆขยันลงคลิปบ่อยๆพวกช่องเจาะกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวช่องมันจะลอยตัวถ้าช่องลอยตัวแล้วรับรองได้สักวันหนึ่งเราก็จะมีรายได้เข้ามา ของเรา3ช่องนี้ก็มีรายได้เข้ามา แต่3ช่อง ต้อมปลูกผัก Garden Plant ต้อมชฎาปลูกผักสวนครัว ต้อมรักการปลูกผักเนี่ย3ช่องนี้ที่มีรายได้เข้ามาแล้วจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับอัตราการคลิก ของAnalytics ก็ไปเช็คที่ข้อมูลวิเคราะห์ได้แต่ทำไปเรื่อยๆเถอะขอให้มันผ่าน 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงเรา ก็แทบจะไม่ต้องไป ยิง ad ยิงโฆษณาใดๆทั้งสิ้น ยิ่งถ้าเรามี connection หลายๆกลุ่มมีกลุ่มเพื่อนอนุบาลมีกลุ่มเพื่อน ประถมมัธยม เทคนิคมหาลัยกลุ่มทำงาน บริษัทโน้นบริษัทนี้อันนี้คือที่เราสามารถเอาไปแชร์ได้ นะวิธีการปลูกวิธีการทำอะไรของพวกเราก็มันมีประโยชน์ไง เราก็สามารถแชร์ให้พวกเขา ได้มาชมได้ และแชร์ต่อๆได้เพราะว่ามันเห็นผลเข้าใจไหม อย่างเงี้ยมันจะเห็นผลชัดเจนมากเลยแต่อย่างที่บอกว่าแต่ เราจะต้องดูอะไรบ้าง ความสมบูรณ์ของรากพืชด้วย สภาพแวดล้อม มันจะมีหลายปัจจัยที่สำคัญก็ต้องขยันขยัน ให้อาหารเติมธาตุอาหารให้เขาเท่านั้นเอง นะจ๊ะนี่ตะมุตะมิ ฮะมะเขือยาวมันเนี่ยรู้ไหมว่า เขาอยู่ข้ามปีเลย ถ้าเราดูแลเขาดีๆคอยตัดแต่งทำสาวเขาดีๆเนี่ย2 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว เห็นไหม ดูแลเขาดีๆเขาอยู่ได้ข้ามปีเลยนะนี่ มะเขือยาวมันมะเขือยาวเนี่ย พืชตระกูลพวกเนี้ย ตัดกิ่งก็ปักชำติดด้วย ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดนะ ไอ้พริกเนี่ย ตัดกิ่งแล้วปักชำมาติดด้วย ยิ่งพริกที่แบบเพิ่งจะโตขึ้นมาเนี่ยสักประมาณ 15 เซนก็ได้ตัดยอดปักชำเนี่ยติดง่ายมากเลย แต่เพาะเมล็ดเนี่ยดีที่สุดเพราะว่ามีรากแก้วแข็งแรงด้วย ไปแล้ว ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทำไปนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เด้อ เฮ้ยสวยนะ ไหนไหน แม่ช่อมารี สวยดีนะ คนดีของพี่ก็มาออกเป็นช่อๆอย่างนี้สวยงามนี่ อยากดู พริกไปดูช่องพริกงามๆไปดูช่องมาดามบุ๋มนะจ๊ะ ไปละ แค่นี้นะ